บ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจ
เกลน้องเกลเอียงใหม่
เอียงเอียงเอออย่างนี้อย่างนี้ลูกขยับดีไซน์ขยับมาเออเอามุมนี้อย่างนี้ใช่ไหมได้ไหม
เออ ได้
โอเค
โอเคเริ่ม เตรียมตัวนะพี่เกลเศร้าๆก่อนลูกแล้วค่อยขึ้น อย่างนั้นเลยลูก เยี่ยม
เกียวใส่เลยใส่อารมณ์
เยี่ยมมาก
ดี
มองไปก่อนมองไปก่อนทำตาขวางไว้
มองหน้ามองหน้ามองหน้า
ทำตาขวางทำตาขวางพี่เกลหันหน้ามามองกล้อง
เออมองหน้าไว้มองหน้าไว้
พี่เกลหันหน้ามองกล้องเดือดเดือดเลยเดือดเดือด สายตาคาดแค้น ตอนแรกก็จับไหล่ไปโอเคไหมลูกจับไหล่เศร้าไปก่อนพอความฮักขึ้นมาแล้วแบบใส่อารมณ์หันหน้าไปหาน้องเลย1 2 3เตรียม
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
มองหน้ากันอะไรกันแบบไอ้นี่บ้างก็ได้นะต่อเออดีไซน์หันมามองพี่เกลลี่หน่อย
ดีไซน์มอง เข้าไปหาพี่เกล อย่างนั้นแหละ มาเลย 1 2 3
เธอจะเอายังไงกับฉัน ใส่ปะล่ะ
พี่เกลเตรียมลูก
แต่ถ้าเธอหูแล้ว
อย่างนั้นแหละ
เธอสิเลิก
อย่างนั้นแหละ
เฮาเลิกบ่ได้
อ่ะสุดท้ายเอามองหน้ากันขอโทษ
เออจะใส่อ่ะจะ
อ่ะเข้าไปหากันหน่อยเข้าไปหากันหน่อยลูกตอนจบ แล้วก็หันมองกล้องมองกล้องเร็วห้ามยิ้มห้ามยิ้มจบแล้วไม่เกดบอกนะอ่ะเขาหันมาเขาหันกล้องมา อย่างนั้นแหละทำท่าเดือด แล้วไม่เกดบอกนะอ่ะเขาหันมาเขาหันกล้องมา อย่างนั้นแหละทำท่าเดือด